เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ย power bank แบบอื่นเราอาจจะต้องถือแยก แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยเราสามารถถือแล้วก็เล่นมันฟิตมันไม่หล่นแน่นอน ถ้าเพื่อนๆเป็นสายเล่นเกมเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวจับได้ด้วยคล้ายๆแบบ feeling joy อ่ะทุกคนเห็นไหมโอ้โหเป็นไง 2 in 1 ไปเลยทีเดียวไป unbox power bank สายพกพาที่ดีที่สุดมันต้องเบา พกง่ายต้องเล็ก และต้องชาร์จได้เต็มอย่างน้อยๆ 1 ครั้ง ซึ่งมีอยู่ในตัวนี้แถมราคาดีด้วย หลายคนนะครับอาจจะคุ้นเคยแบรนด์ goojodoq นี่นะมีมอกด้วยนี่ก็คือตราของมอก ดึงออกมานะครับคู่มือสายชาร์จนี่นะครับ ซึ่งผมสั่งเป็นสีดำมันเหมาะสำหรับผู้ชายอย่างเราสามารถจุแบตได้ถึง 5,000 มิลลิแอมป์วัสดุเนี่ยจะเป็น ABS บวก PTE แข็งแกร่งมากแน่นแถมไม่หนักด้วยเบา ผมมองว่ากำลังดีเบากว่าโทรศัพท์อีกในส่วนตัวพอร์ตของเขาจะให้มาเป็นรูชาร์จ Type C นะหัวหลักมาก็คือตรงนี้นะจะเป็น Lightning Type C ก็มีนี่เป็นตัวสายแบบนี้ ซึ่งแน่นอนการที่มันเป็น Lightning แบบนี้เนี่ยเวลาเราเสียบถ้าเกิดเสียบกับ Lightning เนี่ยมันจะสามารถต่อในที่แบบนี้ได้เลยกรณีที่เป็น Lightning นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Type C เพื่อนๆก็ใช้สายตัวนี้ในการต่อสวยไหมเวลาต่อมันจะอยู่ประมาณนี้ เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าเป็นpower bank แบบอื่นนะครับเราอาจจะต้องถือแยก แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยแน่นอนนะครับเราสามารถถือแล้วก็เล่น โดยที่การต่อตรงเนี้ยมันฟิตมันไม่หล่นแน่นอนอ่ะทุกคนดูเห็นไหมผมจับไม่หล่นแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเป็นสายเล่นเกมเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวจับได้ด้วยคล้ายๆแบบ feeling joy อ่ะทุกคนเห็นไหมโอ้โหเป็นไง 2 in 1 ไปเลยทีเดียว ซึ่งจะเป็นหัวชาร์จแบบ 12 วัตต์ก็อยู่ในจุดที่ไม่ช้าแต่ก็ไม่เร็วมองว่ากำลังดีจะให้ไฟมาด้วย มันก็จะมีทั้งหมด 4 ขีด ถ้าเกิดเต็มเลยเนี่ยแบตเต็ม แต่ถ้าลด 1 ขีดก็มันจะเป็น feel แบบ 25% 0 ไป100ประมาณนั้น เวลาชาร์จเข้าเราก็ใช้หัวชาร์จ Type C to A เนี่ยชาร์จเข้า power bank ทางรูตรงนี้ มันเหมาะสำหรับพกพาจริงๆนะทุกคน คือไม่ต้องถือแยกแล้วในบางสถานการณ์เนี่ยคือต้องบอกแบบจากใจเลยว่าเราไม่สามารถที่จะถือ power bank เพิ่มได้อีกแล้ว เพราะมือเราอาจจะเต็ม หรือว่าอาจจะแบบอยู่ในช่วงฉุกละหุกการเสียบแล้วก็คาไว้แบบนี้ได้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก รวมถึงเล่นเกมแบตกำลังจะหมด อยากได้ความต่อเนื่องก็ทำการเสียบแบบนี้ปุ๊บเล่นเกมต่ออย่างไงจบไหมเห็นไหมแบตเข้าปกติ หากใครสนใจก็สามารถสั่งที่ตะกร้าใต้คลิปนี้ได้เลยไปกัน